มาพบกับน้ำมันเบรกสังเคราะห์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก MOTUL ชนิดที่ใช้ได้ทั้ง ดอท สาม แอนด์ แอม DOT สี่ สามารถใช้ได้กับรถมอเตอร์ไซค์ระบบเบรกและคลัตช์แบบไฮดรอลิกทุกชนิด มีจุดเดือดสูงถึง สองร้อยสี่สิบห้า องศาเซลเซียส ซึ่งมีสมรรถนะดีเยี่ยมในการทนความร้อนได้สูง ช่วยในการถ่ายเทพลังงานและหล่อลื่นระบบเบรกได้ดี ป้องกันการกัดกร่อนของสนิมน้ำที่ปนเปื้อนมาในระบบเบรก ยิ่งไปกว่านั้นน้ำมันเบรกชนิดนี้ยังสามารถผสมกับผลิตภัณฑ์ชนิดอื่นที่ไม่ใช่ฐานซิลิโคนได้อีกด้วย น้ำมันเบรก Bendix เป็นน้ำมันเบรกคุณภาพสูงแบบสังเคราะห์แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งได้รับการรับรองจากมาตรฐานสากลถึง สอง ใบรับรองน้ำมันเบรก DOT สี่ ชนิดนี้เหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์สำหรับขับขี่ทั่วไปหรือใช้ความเร็วสูง เพราะมีจุดเดือดสูงถึง สองร้อยสามสิบ องศาเซลเซียส และมีความหนืดที่เหมาะสม มีคุณสมบัติช่วยยืดอายุการใช้งานของระบบเบรกให้คงสภาพดีอยู่เสมอ เช่นแม่ปั๊มเบรกหรือลูกยางเบรก อีกทั้งยังป้องกันการเกิดสนิมของลูกสูบเบรกและกระบอกเบรกด้วยค่ะ สำหรับผู้ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปในชีวิตประจำวันให้น้ำมันเบรก YAMALUBE สาม ที่เหมาะสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ามาเป็นตัวช่วยในการเบรกให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ช่วยในการหล่อลื่นส่วนต่างๆของระบบเบรกและมีความหนืดที่เหมาะสม ทั้งยังไม่เป็นอันตรายต่อชิ้นส่วนรถแม้มีจุดเดือดสูงถึง สองร้อยห้า องศาเซลเซียส หากเป็นรถที่ไม่ได้ใช้งานหนักหรือขับระยะไกล สามารถใช้งานได้ หนึ่ง ปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลเมตร เหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์รุ่นเช่นฟีโน่ ฟิลาโน่ นูโว เป็นต้น น้ำมันเบรกมอเตอร์ไซค์ Honda สาม ถูกพัฒนาโดยศูนย์วิจัยและพัฒนา Honda ที่ผ่านการรับรองจากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งน้ำมันเบรกชนิดพิเศษนี้นอกจากจะเหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ Honda แล้ว ยังเหมาะกับดิสเบรกในทุกรุ่นอีกด้วย ให้ความทนทานต่อทุกอุณหภูมิและไม่เกิดการระเหยได้ง่าย จึงใช้งานได้ยาวนานถึง สอง ปี สามารถหล่อลื่นในระบบเบรกได้ดีและตอบสนองต่อการเบรกได้อย่างแม่นยำ เหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ซีซีน้อย ขับขี่ทั่วไปในชีวิตประจำวัน น้ำมันเบรกประสิทธิภาพสูงจากโมบิลชนิด DOT สี่ สามารถใช้ได้กับระบบเบรกและคลัตช์ทั้งมอเตอร์ไซค์รุ่นเก่าและรุ่นใหม่ มีจุดเดือดสูงช่วยให้เบรกได้อย่างมั่นคงแม้เบรกแรงกระทันหัน ทำให้เพิ่มความปลอดภัยมากขึ้น ส่วนผสมที่สำคัญคือมีไกลคอลและอีเทอร์ ซึ่งมีคุณสมบัติยืดอายุการใช้งานของระบบเบรกให้ยาวนาน ป้องกันการกัดกร่อนจากสนิมช่วยลดการรั่วซึมและลดการสูญเสียของน้ำมันเบรก สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้นถึง สอง ปีค่ะ ใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่ากับระบบเบรก เอ บี เอส อย่างรุ่น เอ อี อาร์ โอ เอ็กซ์ Cubic เอ็กซ์ เอ็ม เอ เอ็กซ์ และอื่นๆ เราขอแนะนำให้ใช้น้ำมันเบรก YAMALUBE สำหรับเบรก เอ บี เอส โดยเฉพาะเพื่อให้การเบรกเกิดประสิทธิภาพสูงสุดตลอดอายุการใช้งาน น้ำมันเบรกชนิดนี้จะช่วยหล่อลื่นระบบเบรกให้ทำงานได้อย่างดีเยี่ยม มีความหนืดที่เหมาะสมและไม่มีส่วนผสมที่ทำลายชิ้นส่วนรถทั้งป้องกันการกัดกร่อนจากสนิมด้วย ที่สำคัญชนิด ดี โอ ที สี่ นี้ยังมีจุดเดือดสูงและคงสภาพได้นานทุกอุณหภูมิค่ะ มั่นใจในทุกการเบรกมากขึ้นกับน้ำมันเบรกมาตรฐานสูงจากเยอรมนีของแบรนด์ แอล ไอ คิว ยู ไอ Moly ชนิด ดี โอ ที สาม ที่เหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ที่ขับขี่ในชีวิตประจำวันทุกรุ่น เมื่อใช้งานในอุณหภูมิที่สูงขึ้นจะยิ่งดูดความชื้นมากขึ้น สามารถป้องกันการเกิดไอน้ำและฟองอากาศในน้ำมันเบรกได้ อีกทั้งยังมีสารที่ป้องกันการกัดกร่อนชิ้นส่วนที่เป็นโลหะด้วย มีจุดเดือดสูงสุด สองร้อยสิบ องศาเซลเซียส สามารถขับขี่ในทุกสภาพอากาศได้อย่างมั่นใจ ระบบเบรกปลอดภัยใช้งานได้อย่างยาวนาน สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ความเร็วสูงที่มีระบบเบรก เอ บี เอส ให้น้ำมันเบรกสุดพรีเมียมของ Brembo มาช่วยให้ระบบเบรกของรถคุณทำงานได้ดียิ่งขึ้น จุดเด่นคือมีความเดือดสูงกว่าชนิดอื่นและมีความหนืดต่ำ ทำให้ทนความร้อนสูงส่วนความหนืดต่ำจะทำให้ตอบสนองต่อการเหยียบเบรกได้ดี เพราะน้ำมันเบรกจะไหลไปที่ระบบเบรกได้ไวนั่นเอง อีกทั้งยังมีคุณสมบัติในการป้องกันการเกิด vapor lock ซึ่งก็คือฟองอากาศในน้ำมันเบรกสามารถต้านการเกิดสนิมและไม่ทำลายชิ้นส่วนเครื่องยนต์ได้อีกด้วย พบกับน้ำมันเบรกมอเตอร์ไซค์ประสิทธิภาพสูงชนิด ดี โอ ที สี่ ที่เหมาะกับรถมอเตอร์ไซค์ความเร็วสูงหรือทัวริงที่ขับระยะไกล สามารถใช้น้ำมันเบรกนี้ได้ยาวนานถึง สาม ปีคุณสมบัติคือมีความหนืดสูงทำให้การตอบสนองเวลาเหยียบแป้นเบรกจะแน่นขึ้น ปลอดภัยในทุกๆการเหยียบเบรก อีกทั้งยังไม่ทำลายชิ้นส่วนรถหรือวัสดุซีลและด้วยการออกแบบของกระป๋องน้ำมันเบรกที่ทำมาจากโลหะคุณภาพสูง ทำให้อายุการเก็บรักษายาวนานขึ้นอีกด้วย สำหรับใครที่เป็นเจ้าของรถสุดคลาสสิกอย่างฮาร์เลย์เดวิดสันรถมอเตอร์ไซค์ดีไซน์สุดเท่ที่ไม่ว่าจะผ่านมากี่ยุคสมัยก็ยังคงได้รับความนิยมมาจนถึงปัจจุบัน การใช้น้ำมันเบรกนั้นก็ต้องใช้ของ Harley Davidson เองโดยตัวนี้จะเป็น ดี โอ ที ห้า ซิลิโคนเบสที่มีจุดเดือดสูงถึง สองร้อยหกสิบ องศาเซลเซียส ข้อดีของซิลิโคนก็คือจะไม่ดูดความชื้นเลย ทำให้มีการใช้งานที่ยาวนานโดยไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมันเบรกบ่อยๆ แม้น้ำมันเบรกชนิดนี้จะใช้ได้กับรถทุกโมเดล แต่ก็มีรถบางโมเดลที่ใช้ร่วมกันไม่ได้ เช่น วี อาร์ เอส ซี ที เอ็ม รุ่นหลังปี ศูนย์หก เอ็กซ์ แอล รุ่นหลังปี ศูนย์เจ็ด เป็นต้น คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของวิดีโอ อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด